เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย หลังนี้ขายเพียง 470,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดิน 84 ตารางวา น้ำไฟพร้อมเจ้าของขายเอง พร้อมโอนครับอยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่กันดารเดินทางสะดวก ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับหาของกินง่ายใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้ๆกับอนามัยด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้เยอะยังมีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ได้อีกนะครับตัวบ้านไม้ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับตามนี้เลยบริเวณรอบๆบ้านไว้ปลูกพืชผักผลไม้ได้อีก มีระเบียงด้านหน้าด้วยนั่งเล่นรับลมชมวิว 470,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มๆ แปลงนี้อยู่ตำบลหนองยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สวัสดีครับ